กราบสวัสดีครับแฟนๆพระเครื่องทุกท่านนะครับ และเพื่อนๆที่ติดตามรับชมช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ วันนี้นะฮะช่องการศึกษาพระสมเด็จก็มีพระนะครับเนื้อดิน เป็นพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่นะครับ กรุ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับจังหวัดสุพรรณบุรี ตามพุทธประวัตินะครับ พระผงสุพรรณนี่ก็มีการขุดพบเจอนับเป็นร้อยกว่าปีมาแล้วนะครับตั้งแต่ปี 2456 นะครับ ก็นับเวลาก็ที่แตกกรุออกมานะครับก็นับเวลาเป็นร้อยปีแล้ว นะ พระผงสุพรรณเนี่ยเป็นพระเนื้อดินนะครับบ้างก็ว่าดินเผาบ้างก็ว่าดินดิบนะครับ แต่ที่เราพิจารณาจากเนื้อนะครับ ธรรมชาติแบบนี้ นะครับ เป็นพระที่เป็นเนื้อดินดิบซะมากกว่านะครับ เพราะว่าความแกร่ง <coughs> ความแห้งจะแตกต่างกันนะครับ พระเนื้อดินเผากับเนื้อดินดิบ นะครับถึงจะแข็งเหมือนกัน แต่ความอะไรครับแต่ความหดเหี่ยวนะครับความแกร่งจะแตกต่างกันนะครับ พระเนื้อดินเนี่ยดินเผากับดินดิบนะครับที่มีอายุการสร้างหลักหลายๆร้อยปีเนี่ยนะครับ เมื่อพระผ่านระยะเวลาไปหลักหลายๆร้อยปีนะครับ <coughs> ความหดเหี่ยวเนี่ยนะครับลักษณะความแกร่งของเนื้อเนี่ยก็จะแตกต่างกันนะครับ พระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่ นะครับพิมพ์นี้ ถือว่าเป็นพระแท้ที่ดูง่ายนะครับ ก็เป็นพระที่เพื่อนๆทางบ้านนะครับ ส่งมาให้ช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ เป็นสื่อกลางนะครับ ในการปล่อยเช่า นะครับพิมพ์นี้ ผมก็เลยขออนุญาตนะครับ นำมาถ่ายลงช่องก่อนนะครับ ก่อนที่จะ ลง <coughs> ปล่อยเช่านะครับโดยเจ้าของเขาอนุญาตแล้วนะครับ พระผงสุพรรณพิมพ์นี้ก็ถือว่าเป็นพระแท้ที่ดูง่ายนะครับอีกหนึ่งองค์ เพื่อนๆดูนะครับเห็นไหมลักษณะของเนื้อคราบต่างๆนะครับก็ถือว่ายังมีครบถ้วนสมบูรณ์ไม่ได้ล้าง นะ เพื่อนๆดูความเหี่ยวในเนื้อนะครับเห็นไหมครับพระแท้ อย่างที่ผมบอกตลอดนะครับลักษณะความหดแห้งของเนื้อดินจะเป็นธรรมชาตินะครับ ลักษณะการผุยุ่ยเนี่ยไม่เหมือนพระใหม่นะครับพระใหม่นี่บริเวณไหนที่ผุยุ่ยนะครับ ผุกร่อนเนี่ย ลักษณะเนื้อด้านใดด้านในนะครับก็จะเป็นลักษณะเนื้อยุ่ยๆไม่เหมือนพระที่สร้างมาเป็นหลักหลายๆร้อยปีนะครับคือความหดแห้งของดินเนี่ยนะครับ มันสร้างมายาวนานกว่านะครับความแข็งความแกร่ง นะครับเมื่อพระผุยุ่ยหรือชั้นเนื้อยุ่ยเปิดนะครับเนื้อด้านในนี้จะเป็นเสี้ยนๆนะครับ เพราะว่าแข็งจัดนะครับ แล้วลักษณะความหดเหี่ยวนะครับของเส้นสายลายพิมพ์ต่างๆเพื่อนๆดูนะครับเป็นธรรมชาติไม่เหมือนพระที่กดมาใหม่ เห็นไหมรอยริ้วรอยเหี่ยวต่างๆเนี่ยเห็นไหมครับ เป็นธรรมชาติ นะ จะแตกต่างกับ พระ <coughs> เนื้อดินผสมสีนะครับ ถ้าเป็นพระเนื้อดินผสมสีนะครับในบางองค์เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ทำค่อนข้างที่จะพิจารณายากนะครับ แต่ถ้าคนเคยสัมผัสพระแท้นะครับพระแท้จะมีความหลากหลายกว่านะ เพื่อนๆดูความหดแห้งของเส้นสายลายพิมพ์ เห็นไหมครับ เพื่อนดูนะครับ เป็นธรรมชาติเห็นไหมครับเส้นสายลายพิมพ์ต่างๆความหดแห้งหนึบแน่นของเนื้อดิน เห็นไหมเป็นธรรมชาติมากนะครับอย่างที่ผมบอกตลอดว่า นะครับการศึกษาพระเก่าพระเนื้อดินเนี่ย นะครับ ถ้าพระโดนล้างนะครับเราก็ดู <coughs> ธรรมชาตินะครับของ เนื้อก็คือดูความเก่าของเนื้อนั่นเองความหดเหี่ยวย่นฉ่ำนวลนะครับ เมื่อเราต้องรู้ว่า พระ อยู่ในกรุนะครับอยู่ในพื้นที่แห้งอยู่ในพื้นที่เปียก นะครับ พระผงสุพรรณเนี่ยอยู่ในพระปางเจดีย์นะครับ ตั้งแต่ปี 2456 มาแล้วนะครับมีการ แตกกรุเนี่ย นะ พระปางเจดีย์ก็มีรอยรั่วนะครับเพื่อนมีรอยปริรอยแตก นะครับเพราะฉะนั้นเวลาหน้าฝนเนี่ยแน่นอนนะครับ ในบางองค์ทำไม คราบราคราบน้ำถึงเกิด อาจจะเจอน้ำบ้าง <coughs> นะครับ แล้วพระผงสุพรรณเนี่ยมีอยู่หลายแม่พิมพ์นะครับเพื่อนไม่ใช่มีเฉพาะพิมพ์นิยม นะครับที่กลุ่มเซียนต่างๆทำมาปั่นราคาหรอกนะครับ มีอีกหลายแม่พิมพ์นะครับพระตระกูลเนี้ย นะ แต่ที่นิยมแล้วก็ ไอ้พวกเซียนเก๊ทั้งหลายชอบนำมาชี้ตำหนิชอบบอกว่าพิมพ์นี้นิยมพิมพ์นั้นนิยมนะครับ ก็มีพิมพ์หน้าหนุ่มพิมพ์หน้านางนะครับอาจจะปลาปลายพิมพ์หน้าแก่ นะครับ ที่เขาเช่าหากันราคาแพงๆนะครับ แต่พระสาย ช่องการศึกษานะครับเราไม่ได้เล่น พระราคาถึงเป็นหลักล้านขนาดนั้นนะครับ ผมก็ได้ตกลงกับเพื่อนๆแล้วนะครับที่ตามช่องการศึกษาพระเด่นเนี่ย พระเนี่ยนะครับ พระแท้เนี่ย นะครับเราไม่ได้ว่าตั้งราคาจนหน้าเลือดนะครับผมก็ บอกกับเพื่อนๆแล้วนะครับ <coughs> ที่ส่งพระมาเนี่ย หลัก ถ้าเป็นพิมพ์นี้หายากนะครับ พิมพ์นี้ตั้งไว้ที่ 200,000 นะครับเราขายเราปล่อยเช่าในราคาที่ เจ้าของก็ยอมปล่อยและคนเช่าก็ เขาพอใจที่จะเช่านะครับถ้าไม่พอใจที่เช่าก็ไม่ได้ว่ากันนะครับ ก็ส่งพระไปคืนแค่นั้นเอง นะเราเป็นแค่สื่อกลาง เพื่อนำมา เผยแพร่ความรู้ให้เพื่อนๆที่ตามรับชมได้ศึกษากันนะครับว่าธรรมชาติพระแท้เป็นยังไง นะ เพื่อนๆดูสิครับ <coughs> เส้นสายลายพิมพ์ต่างๆเห็นไหมความเหี่ยวย่นเหี่ยวฉ่ำนวลเหี่ยวในเนื้อนะครับและเส้นสายลายพิมพ์ต่างๆรอยสึกกร่อนนะครับเป็นธรรมชาติ เห็นไหม ผิวพระนี่เหี่ยวในเนื้อนะครับนี่คือความเก่าของเนื้อดิน บ่งบอกถึงความเก่าของเนื้อดินนะครับ สัดส่วนที่ กร่อนไปเห็นไหมครับ เพราะว่าอะไรล่ะครับเพราะว่าสร้างมาเป็นเวลายาวนานนะครับ400กว่าปีเกือบ500ปี นะ เนื้อพระเนี่ยก็ต้องหดเหี่ยวย่นนะครับ หนึบแน่น เป็นธรรมชาติของพระในดินนะครับที่มีอายุการสร้างหลายหลายร้อยปี นะ มวลสารนะครับที่พอจะเห็นได้บ้างเห็นไหมเม็ดสีแดงคล้ายๆว่านดอกมะขาม นะครับ เนี่ย พระนะครับเพื่อนขนาดพระอะไรครับ <coughs> พระซุ้มกอ นะครับ เป็นพระที่สร้างในสมัยสุโขทัย พระผงสุพรรณเป็นพระที่สร้างใน กรุงศรีสมัยอยุธยานะครับ แต่มวลสารต่างๆนะครับ หินกรวดทรายต่างๆเนี่ยเม็ดทรายมวลเนี่ย นะในพระผงสุพรรณก็มีเพื่อนๆดูสิครับเนี่ยเป็นก้อนเลย นะครับ และว่านดอกมะขาม เห็นไหมฮะเป็นพวกแร่เนี่ย ก็มีนะครับ เพราะว่าสมัยนั้นการสร้างพระนะครับก็สืบทอดกันมาเป็นรุ่นเป็นรุ่น นะครับตกทอดกันมาเรื่อยๆ นะครับ มวลสารต่างๆนะครับ ที่เขานำมาผสมเนี่ย น้ำว่าน น้ำมันมวลสาร นะครับ พุทธศิลป์ก็ใกล้เคียงกันพระผงสุพรรณก็นั่งปางมารวิชัยเห็นไหมพระนางพญาก็นั่งปางมารวิชัย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราเนี่ยศึกษาพระเนื้อดินนะครับเราต้องดูดินธรรมชาติความเก่าของดินนะครับ ดินเก่าเป็นลักษณะยังไงนะครับเราต้องทำความเข้าใจก่อน ว่าดินเก่าเนี่ยมีรูปแบบยังไงนะครับ ความหนึบนุ่มนะครับความสวยงาม ของเนื้อดินเก่ามีความฉ่ำนวลมีความเหี่ยวในเนื้อนะครับเหี่ยวในเนื้อ เนื้อพระนี่นะครับผิวพระจะหดรัดตัว นะครับความแห้งของดินเพื่อนๆแล้วก็พระนี่ออกจากกลุ่มมาเป็นเวลา100 ปีมาแล้วนะครับ บางคนก็ใช้ล้างบ้างไม่ล้างบ้างนะครับก็ขึ้นอยู่กับ คนที่เขาได้พระนะครับคนแรกๆพิมพ์นี้หน้าตาแทบจะไม่เหลือแล้วนะครับ เนี่ยเป็นพระที่เพื่อนๆทางบ้านส่งมา <coughs> นะครับ เป็นพระที่ พวกเซียนเก๊มันตีเก๊ นะฮะ เป็นพระที่เขาตีเก๊นะครับเพื่อนๆดูนะครับพระพิมพ์นี้ เนี่ย นะครับ เป็นพระที่เซียนเก๊มันตีเก๊มานะครับ เพื่อนๆที่ติดตามและรับชมช่องการศึกษาเนี่ยนะครับ เขาส่งมาให้ผมดูถึงที่เลย นะครับ เขาบอกว่าโดนตีเก๊นะครับ ธรรมชาติแบบนี้นะครับเพื่อนๆไม่มีทางที่จะเก๊นะครับ ความหดเหี่ยวหนึบแน่นของเส้นสายลายพิมพ์ต่างๆลักษณะการสึกกร่อนเห็นไหมของเส้นสายลายพิมพ์เนี่ย นะครับของพุทธศิลป์เนี่ยเพื่อนๆดูดิครับ มีลักษณะการยุ่ยการกร่อนนะครับด้วยกลไกของกาลเวลา นะ ความเหี่ยวย่นต่างๆเพื่อนๆดูสิครับเป็นธรรมชาติ เห็นไหม นี่ก็คือลักษณะพระแท้นะครับ ที่บ่งบอกถึงความเก่านะครับของเนื้อดิน เพื่อนๆดูความเหี่ยวสิครับ เหี่ยวในเนื้อเห็นไหมครับ เหี่ยวฉ่ำนวลนะครับ เห็นไหม ลักษณะของพุทธศิลป์รอยสึกรอยกร่อนนะครับเป็นไปด้วยกลไกของกาลเวลา เห็นไหมเป็นธรรมชาติ นะครับเป็นธรรมชาติ เพราะฉะนั้นนะครับ ธรรมชาติรูปแบบแบบนี้นะครับ ที่บ่งบอกถึงความเก่าของพระเนื้อดินนะครับในองค์นั้นๆว่าจะแท้หรือจะเก๊นะครับ เราก็ใช้หลักแบบนี้ในการพิจารณานะครับเพื่อนๆ ใครจะตีเก๊ก็ช่างหัวเขานะครับ แต่ถ้าเราเนี่ยนะครับช่องการศึกษาเนี่ยนะครับเราดูว่าแท้ แล้วเพื่อนๆก็ส่งมานะครับเปิดราคามาถ้าเรา มีคนเช่านะครับ เดี๋ยวเราก็จะติดต่อไปนะครับ เพราะว่าพระอยู่ที่เราไม่ไปไหนนะครับไม่ไปไหน นะ เขาบอกว่าไม่เป็นไรนะครับ เขาบางคนก็ตีเซียนก็ตีเก๊มาแล้วนะครับ อยู่ที่เราเราก็มีโอกาสที่จะเปิดให้ได้นะครับ ก็อยู่ที่ <coughs> เพื่อนๆนะครับที่เก็บสะสม พระสายเบญจหรือว่าสายพระนดินนะครับหรือพระสายพระจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ย เช่นพระผงสุพรรณพระถ้ำเสือ นะครับ เดี๋ยวก็มีคนติดต่อมานะครับไม่ต้องเป็นห่วง พระแท้ยังไงมันก็แท้นะครับ แต่ราคาจะเป็นหลักหลายๆล้านเหมือนของคนอื่นนะครับเราไม่ได้เล่นในสายนั้น นะครับ พระที่หายากสายเราก็อยู่ที่พอประมาณนะครับ ไม่ใช่ว่า ล่อเป็นล้านล้านนะครับ เพื่อนๆก็ จำลักษณะเหล่านี้เอาไว้นะครับ ลักษณะความเก่าพุทธศิลป์พิมพ์ทรงต่างๆนะครับ เผื่อมีโอกาสพบเจอ นะ พระองค์นี้เนี่ย ผมก็ได้ นำให้เพื่อนๆฝูงดูบ้างแล้วนะครับ แต่ นะไม่มีใครตีเก๊สักคนนะครับก็ดูแท้หมดนะครับก็ดูแท้หมด นะครับก็อยู่ที่ราคา นะครับ ที่นำมาให้เพื่อนรับชมวันนี้นะครับ <coughs> ว่าพระเก่าแบบนี้ นะถ้าตำหนิไม่เข้านะครับ พวกเซียนมันก็ตีเก๊นะเพราะว่าอะไรครับเพราะมันดูแต่ตำหนิครับ เมื่อตำหนิไม่ตรงของมันเนี่ยมันก็ตีเก๊นะครับพระแบบนี้ไม่ต้องไปดูตำหนิ นะครับเพื่อนรูปแบบแบบนี้ไม่จำเป็นต้องดูตำหนิแล้วนะครับ เพราะว่าตำหนิไม่มีในพระแท้นะครับมีแต่พระเก๊ นะครับ ตำหนินี่มีแต่ในพระเก๊นะครับพระแท้ก็คือของแท้ ของเก่าก็คือต้องเก่านะครับเก่าด้วยกาลเวลานะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังนะครับ ดูด้านหลังนะครับด้านหลังก็เป็นรอยมือกด เห็นไหม มีความเหี่ยวฉ่ำนวลนะครับของลายนิ้วมือต่างๆเพื่อนดูนะครับ มีทั้งน้ำมันน้ำว่านนะครับที่งอกระเหยขึ้นมาอยู่ผิวเนื้อ นะครับปกคลุมกับคราบ นะครับเห็นไหม มีคราบกลูเนี่ย คราบดินเนี่ยนะครับ เนี่ยมีความเหี่ยวมีความฉ่ำนวลมีขอบปลิ้นเห็นไหมครับ <coughs> เพื่อนดูสิครับ ร่องรอยความเหี่ยวของเนื้อดิน เห็นไหมความหนึบแน่น นะครับ เป็นธรรมชาติมากไม่มีทางหรอกนะครับ พระเกเนี่ย กดเนื้อพระขึ้นมาผมต่อให้ดินผสมสีนะครับที่ทำใกล้เคียง นะครับก็ไม่ได้ความเก่าแบบนี้ ใครจะดูเก๊ก็เรื่องของเขานะครับไอ้ตระกูลท่าทั้งหลายมึงจะดูเก๊ก็เรื่องของมันนะครับเพราะว่าเจ้าของเดิมเขาบอกว่าเอาไปให้พวกตระกูลท่าตระกูลพันทิพย์มันพิจารณานะครับมันตีเก๊บอกว่ายังไม่เก่า นะครับ บอกมาแค่นั้นเนื้อยังไม่ได้นะครับก็ไม่รู้จะว่ายังไง นะครับเพราะว่าสายพวกเขา ดูแต่ตำหนินะครับเขาไม่ดูที่ธรรมชาติความเก่าของเนื้อพระ นะครับเพื่อนดูสิครับ รอยนิ้วมือนี่หดเหี่ยวนะครับเห็นไหม ส่วนที่กร่อนก็กร่อน เนี่ยเป็นธรรมชาติความเก่าของพระเนื้อดิน นะครับ ดูรอยปลิ้นสิครับ เห็นไหมเนื้อเกินรอยปลิ้นเนี่ยเหี่ยวแห้งเป็นธรรมชาตินะครับ เห็นเพื่อนๆดูนะครับ เห็นไหม ธรรมชาติแบบนี้นะครับบ่งบอกถึงความเก่าของพระเนื้อดินนะครับถ้าเป็นพระผงสุพรรณ นะครับไม่ว่าพิมพ์หน้าหนุ่มพิมพ์หน้านาง นะพิมพ์หน้าแก่ นะครับแบบนี้แท้หมดนะครับ ใครจะดูเก๊ก็เรื่องของคุณนะครับ แต่ช่องเราเนี่ยนะครับเพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวก็มีราคา ปล่อยได้นะครับ เดี๋ยวก็มีคน เข้ามาดูนะครับ เพราะว่าผมส่งให้เพื่อนๆหลายคนนะครับ พิจารณาดู นะครับ แล้วก็มีคนที่เข้ามาดูพระองค์จริงแล้ว นะ เพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะครับ ช่องการศึกษาพระสมเด็จเนี่ยถ้าว่า ปล่อยเช่าไม่ได้เราก็จะส่งของคืนนะครับเราก็เป็นตัวกลางนั่นเองนะครับเพื่อนๆเป็นตัวกลาง นะ เพื่อนๆก็ จำลักษณะเหล่านี้เอาไว้นะครับพุทธศิลป์พิมพ์ทรงลักษณะรอยเหี่ยวย่นของเนื้อพระความหนึบแน่นสีสันวรรณะ นะครับเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับเป็นธรรมชาติ มีความหลากหลาย <coughs> นะครับ และพระสวยๆทั้งนั้นเพื่อนๆดูนะครับเนี่ยพระแท้พระเก่า นะครับเจ้าของก็บอกว่าได้ทั้ง200,000ก็เขาโอเคแล้ว นะครับ บอกผมมาเลยนะครับนี่ก็พูดตรงๆให้เป็นแฟนพระเครื่องที่ตามรับชมช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ เขาเปิดมาแค่นี้ นะ เขาก็ถอดใจนะครับทีแรก เพราะว่า ไอ้ตระกูลพันทิพย์ทั้งหลายนะครับมันตีเก๊ ตระกูลท่า นะ เนื้อยังไม่เก่านะครับ แบบนี้ไม่เก่ามึงก็ไม่รู้หาจากไหนแล้วนะครับเพื่อน ถูกไหมล่ะครับ แบบนี้ไม่เก่าก็เรื่องของพวกมึงแล้วนะครับ เนี่ย ผมว่าไม่เกินเดือนนะครับ <coughs> เดี๋ยวก็ นะครับ มีคนเข้ามาถึงบ้าน นะ เราก็ขอเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วแต่ว่าเราขอเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ 5% 10% นะครับเพราะว่า ผมก็ต้องให้ ทีมงานที่เขาพาคนเช่ามาด้วยนะครับบอกกันตรงๆนะครับ ก็ที่นำมาถ่ายเพื่อนรับชมวันนี้ก็เพื่อให้เพื่อนๆนะครับทำความรู้จักนะครับกับเนื้อดินเก่า นะครับรูปแบบพุทธศิลป์พิมพ์ทรงนะครับลักษณะของเนื้อดินความเหี่ยวย่นลักษณะความเหี่ยวชำนวนนะครับ พระเก่าเนี่ยเพื่อนจำผมไว้เลยนะครับความหดแห้งนะครับของเนื้อดินความหนึบแน่น แล้วเส้นสายลายพิมพ์ต่างๆนะครับลักษณะความหดแห้ง นะครับในพระเก่าเนี่ยจะแตกต่างกับพระที่แกะมาใหม่ ไม่ว่าคุณจะแกะเลียนแบบยังไงนะครับ อะไรแหละครับที่มันทำไม่ได้ที่มันทำยาก ลักษณะการผูกกร่อนของเส้นสายลายพิมพ์นะครับเห็นไหม หนึบแน่นหดแห้งแล้วก็มีลักษณะของการกร่อนเห็นไหม เนี่ยรูปแบบนะครับของพระเก่า แล้วก็เหี่ยวในเนื้อเนี่ยที่มันทำยากนะครับความเหี่ยวเนี่ย เหี่ยวในเนื้อนะครับเหี่ยวด้วยความหนึบนุ่มความฉ่ำนวลนะครับ เนี่ยรูปแบบความเก่านะครับเพื่อนๆพระแบบนี้ นะครับ ตระกูลท่าทั้งหลายมึงจะตีเก๊ก็เรื่องของมึงนะครับ สำหรับช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับเราศึกษาด้วยหลักธรรมชาติหลักวิทยาศาสตร์นะครับการเปลี่ยนรูปแบบของเนื้อดินนะครับดินที่สร้างมานะครับหลักหลายๆร้อยปีนี่ต้องมีธรรมชาติความเหี่ยวฉ่ำนวล นะครับความหนึบแน่น หดแห้งของเนื้อดินนะครับ เหี่ยวในเนื้อรูปแบบเหล่านี้นะครับบ่งบอกถึงความเก่า นะ <coughs> ของพระองค์นั้นๆเพื่อนๆก็จำลักษณะเหล่านี้เอาไว้นะครับ เนี่ย จำไว้เลยนะครับแบบนี้เห็นไหมเหี่ยวชำนวน ไม่มีทางที่จะเก๊เห็นไหมครับ เหี่ยวชำนวนนะครับหดเหี่ยวเส้นสายลายพิมพ์ต่างๆเนี่ยสวยงามนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากแฟนๆพระเครื่องทุกท่านนะครับที่รับชมและติดตามช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ ก็ช่วยกดติดตามและกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับเพื่อกดแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อคลิปต่อๆไป นะฮะที่ช่องการศึกษาพระสมเด็จนำลงนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็กราบขอบคุณมากครับสวัสดีครับ